กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่ทุกคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อมาเจอกับบ่าวยาว มื้อนี้บ่าวยาวก็มาอยู่ที่กับลูกสาวเนาะ เฮือนลูกสาว ลูกสายไหมเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยกมือเกเรเกเรอยู่พี่น้องเอ้ย มาหา <laughs> คือเปียกเปียกแท้ลูก กินแล้วข้าวนะ
ยัง
ยังบ่ได้กิน คือบ่กินน่ะ บ่ได้กินบ่ จะเป็นหยังน่ะ
เป็นหวัด
เอ้า เป็นหวัด บ่สำบายบ่
โดย
เอ้า ไปตากแดดไปจัก
มาเล่นน้ำ
เออ จะพอ โดย ยังทันแล้วบ่อ้าย
อะไรนะ สองสามไฮ่ ตามมื้อวันศุกร์วันพฤหัส
โอ้ กินแล้ว
ยัง
มื้อนี้อันละบ่าวสิซื้ออันนี้มาให้ เจ้าอยากได้หยังมื้อนั้นน่ะ
อยากได้โทรศัพท์
เอ้า คนละเรื่อง
อยากได้เงินไปซื้อปุ๋ย
ปะโถ เหลือเงินซื้อปุ๋ยพุ้นเด้พี่น้องเอ้ย บาดนี้ <laughs> เออ ปุ๋ยเท่าใดน่ะ สอบเท่าใดปุ๋ยน่ะ
3,000
ป๊อดเด้อ คักแท้บ่ โดย
เงินยังบ่มีจักกีบ
บ่มีเงินบ่กีบเลย เฮ็ดจั่งใดเด้ซะพี่น้อง บัดนี้สิมีเงินซื้อปุ๋ยให้น้องสายไหมเนาะ <laughs> กระสอบละ 3,000 โถ ข้าวเจ้าบ่งามบ่ เจ้าคือใส่ปุ๋ยอยู่นานะ
มันบ่งาม
มันบ่งาม
โดย <laughs> พังๆ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่บ้านบางพุง
โอ้ ตอนนี้อยู่บ้านหนองพุง เมืองหยัง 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 บอกให้พี่น้องดู เมืองหยัง
เมืองสะหวันเขต
เมืองสะหวันนะเขต แขวงตัวน่ะ
แขวง
โดย เดี๋ยวได้ละอันละบ่าวสิบอก บ้านหนองพุง เมืองไชยบุรี บ้านเจ้า
บ้านหนองพุง เมืองไชยบุรี
แม่น บ่จักไปสั่ง เอา เว้าใหม่เด้อ เว้าใหม่เด้อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่เฮือนน้องสมัยอีกแล้ว วันนี้บ่าวยาวมาหาน้องสมัย
โดย บ่าวยาวมาหาเฮ็ดหยังน้อมื้อนี้
<laughs> ซื้อเครื่องของมาให้
ใช่ บ่ได้มีหยังเลย มาเล่นนำซื่อๆ <laughs> ขี้ตั๋ว บ่ได้เอามา ฮ้อนบ่
ฮ้อน
ฮ้อน เจ้าบ่ได้กินข้าวดิบ่ อันมาถามนี่ดิ
บ่
เจ้าบ่อยากบ่ซ่า
อยากแล้ว
เอ้า อยากคือบ่กิน
ข้าวเบิดแล้ว
ข้าวเบิดแล้ว อ๋อ ข้าวสารก็เบิดแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เลยคนละข้าว เฮามีเฮาอีกไง
ฮะ
เฮามีเฮา
มีเฮา เบิ่งฮะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะอัน บ่าวยาวกะมื้อนี้บ่าวยาวได้ซื้อเค้กมาให้น้องหลาเพิ่น คือเพิ่นอยากเป่านะพี่น้องก็ได้ตามใจเพิ่นเนาะเพิ่นอยากเป่ามัน เป่าเค้ก วันเกิดของน้องสายไหม เดือนไหนอ้าย
เดือนหนึ่งวันที่17
เดือนหนึ่งวันที่17โอ้อีกจักหน่อยพี่น้องเอ้ยอีกจักหน่อยเนาะ <coughs> บ่เฮิงนะ จักหน่อยก็สิได้เป็นวันเกิดเจ้าดีละ <laughs> เดี๋ยวอ้ายระบายสิเอาเค้กมาให้ก่อน โอเคพี่น้อง ในตอนนี้บ่าวยาวก็ได้เอาเค้กออกมาให้น้องหลาเพิ่นแล้วเนาะ เพิ่นสิมักอยู่บ่เนาะพี่น้อง อากาศมันร้อนอ๋อมันเป็นจังซี่เนี่ยมัน อากาศมันร้อนเนาะเดี๋ยวมาแกะให้ก่อน ใช้หมูนะเอิ้นเอาหมูมาดู
พึ่งมาพี่
<laughs>
มันมีคน
ชื่อหยังนี่ ชื่อหยังชื่อหยัง
บ่ฮู้
ชื่อหยัง
บ่ฮู้
ชื่อเจ้าน่ะน้องสายไหมเอ้ยสายไหมซื่อๆเนาะ
ภาษาไทย
อันนี้ก็หมู่เพิ่นเนาะพี่น้องเอาน้องหลานั่งก่อน
ภาษาไทย น้องสายไหมภาษาไทย
แม่นบ่
แม่น
โอ้เจ้าเขียนหนังสือก็ออกบ่เดี๋ยวนี้
เลย
นี่หมู่ครูเพิ่นก็สบายดีน้องล่ะ
สบายดี
สบายดีโด้ยสบายดีกล้องเนาะอันน้องเจ้าบ่น่ะ
โดย
โดย คืออยากแท้นี่ เป่ากันนะว่า
หิวแฮง
อยู่เอง <laughs> เป่าก่อนเป่าก่อน <coughs> ตัดเป็นบ่จะตัดเป็นบ่
ตัดเป็น
อ้าวเนี่ยตัดก็บ่ได้มีช่ำบัดนี้เนาะ เนี่ยตัดก็บ่มีช่ำ เป็นบัดเอาดี ใส่แล้วเพิ่นหนีบจังได๋นะพี่น้องใส่หม้องใดสิบ่
เห็ดโอบเลย
จักมื้อใดแล้วเนาะพี่น้องอัน สิได้อันว่า เป่าวันเกิด แท้เพิ่น มื้อนี้ เป่าทดลองไปก่อนมื้อนี้ โอ้ยมันเกิดก็อยากเป่าโอ้ยจังแม่นเพิ่น พอใจบ่บัดนี้ ฮะ ดีใจบ่บัดนี้
ดีใจ
ดีใจบ่ คำเค้กนี่แล้วบ่าวก็ซื้อมาอันเป่าให้ได้อยู่ดอก คำว่าคือค่าผุยค่าหยังเนาะบ่าวก็ยอมคือกันนะ มา ยังบ่แม่นสิว่าจั่งใด
Happy birthday to you.
<laughs> เอาหมดก่อนแล้ว เดี๋ยวเอาใหม่
เจ้าบ่ยันไผจูดปะ
อ่ะโอเค
Happy birthday to
อ
you.
ยู่อ่ะ เป่า โอเคโอ้แนวตัดก็บ่ได้มาซ้ำเนาะพี่น้องบ่มีซ้ำบัดนี้ ตักกินเลยได้บ่
ได้
คืออันกินบ่เบิดเจ้าก็ขึ้นไปแช่ตู้เย็นไว้เด้อ
โดย
ปันหมู่กินนำเนาะ
เดี๋ยวกินน้ำเย็นได้พ่อเอาน้ำเย็นหน่อยนะ
<laughs> อันหลายกินแล้วอ่ะกิน
กินมัน อันนี้ยังมัน
อ่ะบ่ฮู้น้ำเอาก็บ่ฮู้คือกัน
ค่ะ
แซ่บบ่ พุ่น
กินได้ไหม ตักกินได้ไหม
แซ่บบ่ มักอยู่บ่นี่
ตักโตนัก
อ่ะเอิ้นพี่น้องกินนำแหน่เอิ้นพ่อแม่พี่น้องกิน
พ่อแม่พี่น้องกินเค้กเด้อ
เออแซ่บเด้อ
แซ่บเด้อมากินเลย โล
<laughs>
ตักกินได้ไหม กินโล
อันนี้บ่ได้แม่นวันเกิดวันหยังเพิ่นเด้อพี่น้องแต่ น้องหลาเพิ่นอยาก เป่าเนาะพี่น้องคำว่าง่ายๆก็คือน้องหลาอยากกินเค้กนั่นแหละพี่น้องคำว่าอันนั้นบ่แม่นว่าอยากเป่าดอกเพิ่นอยากกินเค้กเนาะ ก็เลยซื้อเค้กมาให้มาต้อนเพิ่นมื้อนี้
กินใส่มาใส่แบบนี้
หึ
กินใส่มาใส่แบบนี้
กินใส่เค้กแซ่บอีหลี
ถ้าไม่คิดแบบนี้
โดย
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 ยำยำยำ
เยี่ยมบ่ สิไปนาอีกบ่นี่
โดย
น้ำมาบ่กินอิ่มแล้ว ขอบใจเด้อ <laughs> เออสมเพิ่นอยากกินอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ก็คือเพิ่นบ่ได้ว่าอันเพิ่นอยากเป่าอันแบบอิหยังดอกเพิ่นอยากกินเค้กนี่แหละพี่น้องอยากกินเค้ก ได้ซื้อเค้กมาให้เพิ่นกินอันหนึ่ง
อยากกินน้ำเด้
<laughs> อยากกินน้ำ น้ำในรถก็มีอยู่ อยากกินนั่นอยากกินนี่ ทำเค้กนี่ว่าอัน ซื้อมาให้ได้อยู่แต่ ผุยนี่ยอมแด้ผุยนี่ <laughs> เลย
แหนน
อ่ะเด้อ ครับเฮ็ดได้ก่อนเฮ็ดได้ก่อน มีขวดเดียวซ้ำน้ำก็ได้ กินน้ำกันได้บ่ กินน้ำกันเด้อ อันนี้ผู้หญิงบ่คือผู้ชายเจ้าน่ะ
ผู้หญิง
ผู้หญิงเนาะเจ้าเนาะที่ว่าอันน่ะ มีเห่านะจังโกนนะ
ออกขนดคน
โอ้
ยังบ่อยาก
ฮะบ่พอแล้วดอก เอาละ เอามีขวดหนึ่งพี่น้องเอ้ยไปพอนะ รถเป็นแถมมา เลย แซ่บอยู่บ่เจ้า
แซ่บ
บ่ถามผู้นั้นนะ
แซ่บ
แซ่บบ่
เลย
ได้กินเรื่อยอยู่บ่เค้ก ได้กินเรื่อยอยู่บ่เค้ก
ไม่กินแต่สองเถื่อ
ได้กินแต่สองเทื่อ
เลย
โอ้ ยังเนาะ ฮะ
อยากคือบุ้ง
<laughs> แล้วอยากอีดีเนาะใช่ไหมอยากกินดีเนาะ กินได้ยาเนี่ยมาบ่สบายนะ
ยัง
ยังไม่ได้กินข้าวยาอีกเอ้า คือบ่กิน คิดว่าจะกินเบิดอยู่บ่นี่
กินเบิด
บ่เบิด เราว่าบ่เบิด
เบิด
ถ้ากินบ่เบิดเอากะเอาขึ้นไปไว้ตู้เย็นเทิงเฮือนเด้อ
โดยพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> จักเป็นสิเขียน อ่ะกินกินกินแล้วแต่ว่าบ่ได้มาจังเนาะ ค่อยๆกินก็ได้ ตั้งใจฮ้อนเด้อ
ยาของเจ้าบ่มีบ่
มีติดมีแต่ทิฟฟี่เจ้าสิกินบ่
กิน
เสียสละให้ซะ แม่นอยู่บ่เอายาทิฟฟี่ให้คนกิน เดี๋ยวมาเบิ่งก่อน
ดอกไม้
ใช่ละ
อืม
อ๋อเพิ่นเอาเค้กไปป้อนพ่อเลยพี่น้อง
เออไม่เคยได้ปลา
เออสบายดีอ้าย
มาดี
เลย เอ้าสบายเจ้า อ่ะมีแต่ทิฟฟี่เด็กน้อยก็กินได้บ่ทิฟฟี่เนาะ
ได้ครับยากล่องก็มี
โอ้
เอาอย่าไป บอลไข่
โอ้วิธีกินเค้กกินแบบนี้เนาะ
มันเป็นหู โอ้ดอกไม้ นางเงือก
กินคืออยากเลยเนาะ โอ้ยกโป้ <laughs> ยกโป้
เขากินไม่ใช่ว่าอยากจะเค้ก
ฮะ
ไม่ใช่เขากินไม่ใช่ว่าอยากจะเค้ก
เออโดย เพิ่นอยากกินเค้กนะพี่น้องเพิ่นเลยว่าเพิ่นอยากเป่าเค้กก็หมาย
ปาบีเบอร์แต่เจ
<laughs> เจ้าไปเห็นอยู่ไส
เห็นมันเกิดอยู่เห็นมันเกิดบาแจงซื้อมาให้เฮาเด้
อ๋อนั่นบ่
โดย
โอ้
โดยเพื่อนพี่น้อง
<laughs> เออโดยที่จริงเพิ่น อ่าบ่ได้ซื้อมามันเกิดเจ้าได้เพิ่นซื้อ มาให้เจ้ากินเค้กนะ
โดย
เจ้าได้ติดใจบ่
ได้จิตใจ
อืม
หญ้าบ่
น่ะ กินบ่ได้แล้วตอนนั้นนะ <laughs> จนอ้วนเลยพี่น้องเอ้ย อมข้าวบ่มื้อนี้
โดย
อมให้หยัง
ปาดเค้กดีกว่า
จักเพิ่นสิเขียวแมง กินกินกิน
โอ้ยแซ่บดีเนาะ
แซ่บดีบ่ อ่ะแซ่บแซ่บไปแต่กับ บอกดูบอกดู เพิ่นพ่อแม่พี่น้องกินนำ
เด้อพ่อแม่พี่น้องกินเด้อกินเค้กวันเกิดบาชิอยู่เด้อ
ฮะ
กินเค้กพายชิอยู่สามีเบอร์
โอ้
เอาบัวไม่ใช่เห็นไปน้ำ
หืม
มัน
กินกิน
แซ่บแซ่บ
มันอยากก็ดีพี่น้องเลยน้องอยากเพิ่นอยากก็ดี
ไม่อยาก
เอ้ยบ่อยาก <laughs> อิ่มบ่
ท้องใหญ่ปะนี่
อืม
เขาเห็นแม่บุญได้ลูก
เห็นอยู่ไส
อยู่ในตลาดซับ
โอ้
โทรหาโทรไปลืมสิหมดทางกัน
<laughs>
รีบมา เห็นเลย
โดยเพิ่นเด่นโทรศัพท์บ่
สบายดีมื้อนี้สบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เอ้ยเพิ่งกะมากินเค้กน้ำน้องสมัย
หาก็ยาวอย่าง
<laughs>
จุ่ม
อิ่มแล้วตามเบิ่งเนาะ
ตุ่ม
อิ่มยัง
อิ่ม
อิ่ม ถ้าอิ่มแล้วก็ให้หมู่กินก่อน เช็ดได้ปากอะ ปากเจ้าไปเช็ดได้
ยาวเสร็จสิ
ปากเปื้อน หึ
เอื้อม
เอื้อม อ่ะบัดนี้กะ แล้วว่าสิจบคลิปปิดคลิปสิเมื่อป้าได้บัดนี้
โดยเฮียนจะอยู่ใช้
ก็ ก่อนสิเมื่อนี่เจ้าสิว่าจั่งใดก่อนสิปิดคลิปนี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนนี้กัน บอกยามาหา
แต่สิกลับบ้านแล้ว
สิกลับบ้านแล้ว
สิเมื่อแล้ว
สิเมื่อแล้ว
เพิ่นสิเค้กมาพัก
สิปิดนะครับ
อ้าวเพิ่นสิเค้กมาพัก
ขอมกขอบใจเด้อขอมกขอบใจขอมกขอบใจ พ่อแม่พี่น้องดูที่เขามาติดตามผลงานคลิปของน้องสายไหม
อยากจะลาเด้อพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก่อน
มันก็มา
ส่งเบายาอีกแล้ว
<laughs> คนละเรื่องไงน้องสายไหม
ใจหลายเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อที่มาถ่ายรูปน้องสมัย
โดย
พ่อแม่พี่น้อง
บัวพี่น้องเป็น
ที่เขามาชม
ส้ม
น้องใช่ไหม
น้องสมัย
มื้อนี้
มือนี้
ขอบใจหลายเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อพี่ใหญ่ใจดีมาช่วยเหลือน้องสมัย
โดย โดย
สาธุ
สาธุนะ
ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
<laughs> โดยขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
ให้ดีไม่แห้งเด้อแต่กับภาพร่างกายแข็งแรง
เพียง <laughs> โดย
ค่าเงินหน่อย
โดยโดย
คอนตังหน่อย ค่าตัง
<laughs> อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ
ค่าในตัง ค่าในตัง
ก็คือมื้อนี้บ่ยาวได้ ซื้อเค้กมาให้น้องหลาเพิ่นเพิ่นอยากกินเค้กอะจั่งใดก็บ่ยาวก็สิได้ปิดคลิปลงไปแล้วเนาะบ่ยาวก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจดี FC กันเบิดทุกผู้ทุกคนที่
สบายดี พ่อแม่พี่น้องตอนนี้
ขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาติดตามผลงานคลิปของน้องสายไหมในคลิปนี้เนาะก็น้องเพิ่นก็ได้กินสมใจแล้วพี่น้องมื้อนี้เนาะก็ซื้อมาให้เพิ่นจั่งใดสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่ยาวคือเก่าแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่ยาวได้ออกคลิปดีๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็สิขอจบคลิปปิดคลิปลงไปแล้วเนาะก็ขอบุญขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งแรงเชียร์แรงใจให้บ่ยาวโดยตลอดมาเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจตลอดชีวิตคิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนาเด้อนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนสาธุสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็จะได้จบคลิปปิดคลิปลงไปแล้วบ่ยาวสิขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดทุกผู้ทุกคนเจอกันโอกาสหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีน้องสายไหมสบายดีก่อนดู
สบายดี
โดยสบายดีน้องหล่าสบายดีพากันโดยโดย
สบายดี